เออ เออจริง ลดเสียงอ่ะมันลดเสียงใน
ทำไมตัวใส
FiveM ได้
ไม่มี dog tag อยู่ในตัวครับ
ลดลงมาสัก
มันจะได้ทำอะไรระหว่างไฟไม่ได้ไง
30ป่ะ
มึงบอกเพื่อนมาคุยนี่กันนะเว้ยมันเอาแท็กเยอะอะหรือว่าไง
ได้เลยเดี๋ยวพี่ถามอีกทีนึง ไม่ อ๋อถ้าตกหล่นต้องมาที่แลนด์นี้นะ แต่ เดี๋ยวต้องรออันนี้ก่อน รอในประมาณถึง
พรุ่งนี้รอบนี้ใครจะดูพี่บิลลี่ตะโกนแหกปากชิงบ้านก็รีบๆดูหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่บิลลี่จะไป ข้าว่าท่านจะอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่น่าจะไม่ต้องแหกปากอีกต่อไปแล้ว
<laughs>
เป็นกำลังใจให้พี่บิลลี่ด้วยนะครับ
จ้ะ
จริงครับผมวันนี้
ของสีชมพูหมดแหละ
เฮ้ยมึงเซตเสร็จมึงมาคุยดิมึงมาคุยเลย
แล้วหนึ่งนะเคสตกหล่นเคสตกหล่นก็ต้องเอามาเซตตรงนี้เลยนะ
แฟนหนูเก่งไหมนะจ้า จ้า จ้าแต้มจ้า
มึงรีบรวมมาคุยเลย
เฮ้ย
นะเคสตกหล่นก็เอามากระลาดกลางใช่ไหม
มึงพลาดอะไรเดิมๆอีกแล้วอ่ะ
อะไร
เคสตกหล่น
เอ๊ะตกหล่นอะไร
มันมีเคสตกหล่นก็คือสลบสลบแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่ง
ดึงไม่มาเหรอ เออเอามานี่เขา reset แล้วเริ่ม fight ใหม่ ไม่ได้ปล้นใช่ไหมไม่ได้โดนปล้น dog tag ใช่ไหม
โดนกูนะในตัวใส่ปิ้ง พาวรถได้เลยตรงนู้นได้ค่ะ
เอาทำไมเขามานี่ได้อะ
ดึงมาหรือเปล่า
ดึงมาเพราะเขาสลบเขาเป็นตกหล่น
อ๋อ รอเขาเผา ไม่ใช่เขาไม่ยืนโดนลุมด่านะเว้ยเฮ้ยมึงระวังหน่อย
<laughs> น่าจะรอเปล่า
เป็นไงนะเคนจิอยู่ตรงไหนเคนจิอยู่ไหน
อยู่นี่ด้านหลัง
อ๋อนี่
ด้านหลังด้านหลัง
น่าจะเขารอพราวรอคิวพราว
ไป
มึงให้เอาเขา
ไป
หายตัว
เผาก่อนเลยเขาจะได้ไปเซตก่อน
แลนดำ
หายตัวฟังโอเค ฟังเขาฟังนายวันวัน ขอดูหน่อยแกไง อันนี้นายกมือใหม่ปะเนี่ยเฮ้ย
ปัดกัดมาโนได้ปัดก่อนเลย
เมื่อกี้เป็นโลบอกไปแรนดอมเลย
เราต้องดูมวยรองหยุด เราขยับแล้วรอเขาขยับก่อนรอฟัง เยี่ยวแป๊บ
ห่วงปนกันเยอะไปเฮีย
ไม่มึงฟังกูนะเว้ย
เอาล่ะก่อนจะไปเที่ยวโอเค
ทีละคน
เฮ้ยมาดู
เนี่ยแม่งโคตรง่ายเลยเว้ยการเล่นเนี่ยไอ้เฮียมึงก็แดกยาววิ่งเอาศพมันออกไปไกลดิมันตามทันมันตามมึงเห็นนะเก่งเลย
ไฟแรกจบเรียบร้อย
ฟังกูนะมึงแค่ปล้น
ไปอยู่ที่
แล้วมึงให้กลับมา
ไปอยู่ที่เกนจิแล้วกันนะ
กดยาววิ่งไปทางตึกอ่ะ
ไม่ ไอ้เรื่องนั้นไว้ก่อนเอาเรื่องไฟก่อน
กูไปละ
ไอ้ออฟมันจะเป็นไม่ฟังกูต้นเยอะได้ปะ
ใครอยากดูโอเวอร์ออก็ไปเกนจิ
มึงอย่าไปปล้นตรงหลังไฟหรือที่ไหนมึงกดยาววิ่งแล้วมึง
เจอกันครับคนดู
เข้าธนาคารเข้าตึกเที่ยอะไรอ่ะแล้วมึงก็ค่อยกลับมา
มันเยอะเว้ยฟอยมันเยอะเว้ย
ซอยมันเยอะมากเลยนะเว้ยเมื่อกี้
มา เอาของกูก่อนมา
ให้ซอยเข้าได้
มาเอาของกูก่อนของกูก่อนของกูก่อน
ฟังไอ้ออฟก่อนดิฟังไอ้ออฟก่อน
ไม่คือเวลาชนอ่ะกูบอกให้มึงชนทำไมมึงถึงแบบมึงชอบถอยกันวะมึงไม่เข้าใจคำว่าชนเหรอ
มึงไม่ต้องกลัวเว้ยเฮีย
มึงติดหนีมันตลอดอ่ะมึงกลัวอะไรมันวะกูถามมึงหน่อยดิคือมึงกลัวมันมากถึงขั้นแบบมึงต้องหนีมันอย่างนี้เหรอ
เราเป็นทุกแก๊ง
กูบอกหลายรอบแล้วนะเว้ยเวลาชนมึงต้องชนให้สุดดิเฮียมึงติดแบบชนแล้วมึงก็หนีชนแล้วมึงก็หนีอ่ะ มึงจะทำเพื่อเฮียอะไรวะคนที่มันไปชนแล้วมันตายมันก็ต้องไปฟรีดิเฮียแล้วมันก็ติดอยู่แต่บ้านตัวเองอ่ะ
มันก็เป็นภาพเดิมที่พอเราล่นไฟหรือหนีมันก็แพ้ตลอดไอ้เหี้ยมันก็สู้ไปเลยสู้ไปเลยเหี้ย
พอมันปากใบกลางไฟอ่ะกูไม่พูดให้กูพูดให้มึงไม่ยินไม่ได้นะเว้ยมึงต้องดันมาเองนะเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เมื่อกี้มึงติดอยู่แต่บ้านตัวเองมึงอยู่แต่บ้านตัวเองอ่ะมึงเห็นเขาเล่นปะ เขาดันสุดเลยอ่ะเขาดันมาอยู่จนบ้านมึงอ่ะ มึงก็อยู่แต่บ้านตัวเองอ่ะมึงไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะ เหมือนมึงรักจัดอ่ะบ้านตัวเอง
ไปบ้านแล้วบ้านเขาอ่ะมึงไม่รู้มากันอ่ะ
ไอ้มันไฟเมื่อกี้ก็คือเอางี้นะตอนไฟอ่ะคือบ้านเขาอยู่ธนาคารและบ้านมึงอยู่อีกสี่แยกหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ที่เขาดันมาแล้วแบบไม่มีคนดันขึ้นมาเลยมีน้องแอลมั้งโดนกระทืบอยู่ตรงกลางอ่ะ มีแค่ไม่กี่คนเองที่โดนกระทืบตรงกลางคือไฟมันไกลมากเว้ย คือมึงไม่ดันขึ้นมาเพื่อนก็โดนหิ้วออกไปเรื่อยๆอ่ะ
เราได้กี่แท็กเนี่ยหรือไม่ได้
แปดเหรอ ไม่รอบนี้กูขอแบบมึงดันคือดันเว้ยบอกให้ชนคือชนอ่ะมึงไม่เอาแบบว่ามึงติดถอยอ่ะ มึงก็ไม่ต้องห่วงปล้นด้วยมึงเอาศพไปทิ้งอ่ะมึงให้พวกที่มันอยู่หลังบ้านให้มันปล้นเอามึงไม่ต้องไปเสือกไปปล้นแบบมึงไปปล้นให้มันเมฟฟรีอ่ะ
หลังบ้านจะมีไอ้เลิฟไอ้แบร์ไอ้บอลนะ
คือมึงไม่ต้องทำตัวให้เป็นภาระถ้ามึงโดนเมฟฟรีเพื่อนก็ต้องไปเอามึงอ่ะมึงเข้าใจปะ
อย่าวิ่งแก๊งแจกมึงใช้ไปเลยไอ้เหี้ยเหลือๆมึงใช้ไปเถอะไอ้เหี้ย
ของแจกให้ใช้มึงก็ใช้ดิเหี้ย
เอาครับ
โคตรง่ายเลยแบบวิธีการเล่นแบบเนี้ยไม่ง่ายจัดอะมึงแค่แดกยาวิ่งเข้าไปในซอกตึกไกลๆอะแล้วมึงก็ปล้นมันต่อให้มันเพื่อนมันชุบเกิดมามันก็เล่นต่อไม่ได้เว้ยคือแล้วมึงก็กลับมาในไฟถึงก่อนมันอะคือไงมึงก็วินอะมันต้องวิ่ง
สกอร์รอก่อนนะครับสกอร์เดี๋ยวมีสภาอัปเดต
คือมันอยู่หลังบ้านเราอะ โคตรง่ายอ่ะ
ปืนเรากินหมดแล้วเมื่อกี้
ถ้าเกิดว่าการปล้นมันเป็นปัญหากับพวกมึงมากอ่ะมึงไม่ต้องเสือกปล้นทุกตัวเลยอ่ะมึงให้แค่หลังบ้านปล้นอ่ะมึงไม่ต้องปล้นมึงก็ศพไปทิ้งพอแล้วมึงกันแค่ศพอ่ะ มึงก็ไม่ต้องปล้นมันแล้วมึงดันมึงแค่ฆ่ามันให้ตายอ่ะมึงมันตายหมดมึงได้ปล้นแน่อ่ะ
มึงวิ่งไปไกลๆที่
มึงอยากจะปล้นมากอ่ะเดี๋ยวมึงได้ปล้นกันหมดแน่
มาไม่ได้เว้ยเมื่อกี้คือรถมันตกหมดเลยเว้ยหลังบ้านเราอ่ะ
ปืนอย่าลืมไปเติมกระสุนด้วยปืนอ่ะเติมกระสุนกันด้วยนะ
ไอตัวหลุดอ่ะมึงเอามาเชมาเล่นไหมไม่ต้องให้ไม้เล่นเดี๋ยวเราตายฟรีเอามาเชเล่น
มึงอย่าลืมหน้าที่ที่เซตกันไว้ดี
เล่นเลย
หลังบ้านก็ปล่อยหลังบ้านเล่นไว้ใจเพื่อนอ่ะ ปืนก็วนไปเอาให้แต่ไม่มีเล่น
แล้ว รอบนี้กูจะพามึงเข้าแบบเร็วให้เร็วที่สุดเลยกูจะพามึงชนให้เร็วที่สุดอ่ะ กูไม่อยากให้มึงเห็นแบบกูไม่อยากเห็นแบบเดิมนะมึงถอยมาบ้านกันหมดอ่ะไม่เอาอีกแล้วนะ มึงต้องฆ่ามันให้หมดเว้ยข้างหน้ามึงแค่ฆ่ามันหมดอ่ะมึงดันไปฆ่ามันให้หมดแค่นั้นก็จบแล้วมึงให้มันไปรีไปเลย dog tag อ่ะแล้วมึงก็ปล้นมันใหม่ ฆ่ามันให้หมดมึงดันให้เร็วที่สุดอ่ะมึงดันไปบ้านมันอ่ะเพื่อนโดนกักมึงวิ่งไปเอาเพื่อน มึงไม่เอาแบบว่าเล่นแต่บ้านตัวเองแล้วเพื่อนก็โดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆมึงเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้ว
นี่มึงคิด
ก่อนหน้านี้มึงทำมาดีแล้วอ่ะแต่มึงก็มาเสียอีกแล้ว
ถ้ามึงดันไปบ้านเขาไวอ่ะยึดบ้านเขาเขาเติมแท็กลำบาก
สกอร์เดี๋ยวรออัปเดตนะครับ
คิดง่ายๆเลยแค่เนี้ย
มึงด่ากับมันไปเลยมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ดูสกอร์ยัง
ใจมันได้ไหมไม่ใช่มันด่ามึงมึงก็ด่ามันไปเลยเขาไม่ได้ห้ามมึงด่าดิมึงก็ด่ามันไปดิเหี้ย
มึงอย่าไปกลัวมันนะมึงอย่ากลัวมึงอย่าให้เห็นนะว่าใครกลัวมันอ่ะไอ้เหี้ยมึงอย่ากลัวมันนะเว้ย
ไม่กูขอเรื่องนี้ได้ไหมขอเรื่องนี้ก่อนสำคัญ
ไอ้บัสพูดเลย
ไอบอลไก่แบร์อ่ะพยายามใช้เสียงนิดนึงนะเว้ยกูรู้ว่าเสียงมึงอาจจะไม่ค่อยดังอ่ะแต่แบบมึงเห็นเพื่อนอุ้มศพบื้อๆอยู่อ่ะ พอมึงเห็นเพื่อนอุ้มศพบื้อๆใช่ปะฮัลโหลพี่ปล่อยพยายามตะโกนให้เขารู้อ่ะว่าเออมึงอยู่ตรงนี้นะหลังบ้านมึงคือตรงนี้อ่ะเพราะบางทีอ่ะแก๊งเรามันมึนอยู่แล้วเว้ยมันไม่รู้อยู่หรอกว่าหลังบ้านเราคือตรงไหนอ่ะเพราะบางทีเราแตกเป็นกลุ่มเว้ย เอาเป็นว่ามันจะมั่วเว้ยมึงต้องพยายามเวฟเสียงบอกมันว่าเอ้ยกูอยู่นี่กูอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่งงเว้ยหลังบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาง่ายๆก็หลังบ้านมึงฟังเสียงไอ้แบร์ไอ้บอลให้มันเป็นหลังบ้านเสียงหลังบ้านคือมันบอกให้มาตรงไหนมึงก็ต้องไปฟังมันนะมึงฟังมันด้วยนะไม่ใช่แบบ มึงรั้นไม่ฟังมันเหมือนกันอ่ะ สื่อสารให้ทุกคนอ่ะไม่อยากเห็นมึงนั่งเล่นเงียบกันเฮียมึงแบบโฟกัสหน่อยเอาดีๆ ตอนหน้านี้มึงทำมาดีมากอ่ะมึงทำมาดีมากเลยอ่ะแต่ตอนนี้มึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
มีเวลาคุยกัน
งั้นเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงขอเซ็ตของเพิ่มก่อน
ยาวงยาวิ่งใครดีไม่พร้อมเซตเลยครับตอนเนี้ย
เอาดีพี่บัน
ปัดก่อนนาโนด้วยนะปัดก่อนนาโนด้วยนะคนละทีนะ
อยากปล้นอ่ะมันปล้นได้แต่ขอให้มึงปล้นแล้วมึงไม่ไปตายฟรีอ่ะ
ไอ้มึงเช็คตัวบั๊กกันอีกรอบนะ
ไปเช็คตัวบั๊กหน่อยเช็คตัวบั๊กกันหน่อย
เช็คตัวบั๊กหน่อย
เช็คตัวบั๊กกัน
มึงไม่ต้องฆ่าก็ได้แต่มึงอย่าตายโง่ๆตายฟรีนะ
เอออย่าตายฟรีอ่ะพยายามอย่าตายฟรีอ่ะ
โง่ตายฟรีไม่ต้องปล้นก็ได้เว้ย
มาเอาใหม่เว้ยเพื่อนไหวพวกมึงไหว
ไม่เอาไม่
ต่อยกูดิต่อยกูดิ
โฟกัสดีๆเฮีย
เราต่อยกูดิต่อยกูดิต่อยกูดิ
ฟรีแต่กูให้เปิ้ลล่อ
เฮ้ยมึงพยายามอัดไอ้นี่โอเลไว้นะเว้ยบางทีบักกลางไฟนะเว้ยบักกลางไฟนะ
มา เฮ้ยไปเซตที่อื่นไหมไปเซตรถที่อื่นไหม
เอ้ยขับรถมาตรงนี้ดีกว่ามา
เริ่มตอน 16 นะครับ เริ่ม
เริ่มตอน 16
แป๊บนึงพี่ปืนวนไฟอยู่ไหนบ้างอะปืนวนไฟอยู่ไหนบ้างอะ ปืนวนไฟอะฮัลโหล
ไปแลนชมพูไปแลนชมพูปะ
ไม่
แลนชมพูไปแลนชมพู
ไม่ต้องไปจับคอซิต้า
ไปแลนชมพูไปแลนชมพู
ยางไม่แตกเว้ย
แลนชมพู
แลนชมพูแลนชมพูค่อยคุยแลนชมพูก็ได้
แลนชมพูนะ
ไอ้จี
ครับพี่
คอซิต้าอะไรยิงยางบ่แตก
แตกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ตะกี้เขาพูดอยู่อะ
แตกทุกคันพี่แตกทุกคัน